สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้มาดูที่ตะวันออกกลางนะครับแถวแถวทะเลแดงนะข่าวก็ว่านะมีการปะทะกันประปรายทีเดียวนะครับระหว่างฮูตีนะครับกับบรรดาเรือรบสหรัฐหรือไม่นะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับ เรือรบสหรัฐนะครับแล้วก็บรรดาเรือพาณิชย์เนี่ยถูกโจมตีในทะเลแดงนะครับท่ามกลางสงครามในกาซา เรือรบสหรัฐนะครับถูกโจมตีในทะเลแดงท่ามกลางสงครามกาซาเพนตากอนนะครับกล่าวว่าบรรดาเรือพาณิชย์หลายลำเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีด้วยนะ การกระโดดพุ่งขึ้นนะครับของเหตุการณ์ทางทะเลขณะที่สงครามในกาซาเดือดดาลต่อไป เพนตากอนได้กล่าวว่าเรือรบสหรัฐลำหนึ่งและบรรดาเรือพาณิชย์หลายลำได้ถูกโจมตีในทะเลแดง เพนตากอนได้กล่าวว่าพวกเขาได้ตระหนักถึงรายงานต่างๆที่เกี่ยวกับบรรดาการโจมตีต่อเรือรบ ยู เอส เอส คานี เพนตากอนได้กล่าวว่า นะพวกเขานะจะจัดหาข้อมูลขณะที่มันสามารถหามาได้ คานีนะครับเป็นเรือพิฆาตชั้นอาเล่เบิร์กลำหนึ่งสำนักข่าวร่วมกับนักข่าวนะครับได้รายงาน ก่อนหน้านี้ทหารอังกฤษได้กล่าวว่ามีการโจมตีด้วยโดรนที่น่าสงสัยหนึ่ง เกิดการระเบิดต่างๆในทะเลแดง เพนตากอนไม่ได้บ่งชี้ว่าพวกเขาเชื่อว่าการยิงนั้นเนี่ยมาจากที่ใด เอ พี ได้กล่าว อย่างไรก็ตามกลุ่มกบฏฮูตีได้กำลัง ยิงชุดนะครับของการโจมตีต่างๆต่อบรรดาเรือในทะเลแดง พวกเขายังได้ปล่อยโดรนและขีปนาวุธต่างๆมุ่งหน้าสู่อิสราเอลในการโต้ตอบต่อสงครามต่อกาซา เรือรบสหรัฐ อยู่ภายใต้การโจมตี จากแหล่งข่าว เอ พี ว่า เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งกำลังพูดบนเงื่อนไขของการไม่เปิดเผยตัวตนที่จะหารือกับ สาระสำคัญนับหน่วยข่าวกรองได้กล่าวว่าการโจมตีนั้นได้เริ่มต้นประมาณ สิบโมงเช้าในกรุงซาน่าเยเมนแล้วก็ได้ดำเนินไปเป็นเวลามากถึง ห้า ชั่วโมง เจ้าหน้าที่สหรัฐอีกรายหนึ่งนะครับนะผู้ซึ่งได้พูดคล้ายกันบนเงื่อนไขของการไม่เปิดเผยตัวตนสำหรับเหตุผลเดียวกันได้กล่าวว่าเรือพิฆาตคานี่นะได้สกัดกั้นโดรนอย่างน้อยหนึ่งลำ นะครับในช่วงระหว่างการโจมตีนั้น การขนส่งทางเรือทั่วโลก ได้ถูกเป็นเป้าหมายเพิ่มสูงมากขึ้นนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสได้เริ่มต้นขึ้นในกาซา ก่อนหน้านี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนฮูตีได้จับยึดเรือขนส่งพาหนะลำหนึ่ง ที่ยังได้เชื่อมโยงไปถึงอิสราเอลในทะเลแดง กลุ่มกบฏนั้นนะครับยังคงยึดครองเรือลำนั้นใกล้ท่าเรือของเมืองโฮดีดานะครับแล้วก็ได้ข่มขู่การโจมตีต่างๆที่เพิ่มมากขึ้น บรรดาขีปนาวุธนะยังได้ลงจอดใกล้เรือรบสหรัฐอีกลำในอาทิตย์ที่แล้วภายหลังที่มันนะได้ช่วยเรือลำหนึ่งนะที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลซึ่งได้ถูกจับยึดนะครับในระยะเวลาสั้นๆโดยมือปืนในอ่าวเอเดนห่างจากชายฝั่งเยเมนนะครับวันข่าวแปลชิ้นนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีการปะทะกันบ่อยขึ้นนะครับนะระหว่างฮูตีนะครับกับทางด้านสหรัฐนะครับนะ โดยที่สหรัฐเนี่ยนะมีเรือรบนะครับเรือพิฆาตเนี่ยนั้นลอยอยู่แถวๆทะเลแดงนะซึ่งเป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่มกบฏฮูตีนะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่าน แล้วก็ฮูตีเนี่ยนอกเหนือจากนะครับการยิงขีปนาวุธนะครับและโดรนเข้าสู่อิสราเอลแล้วเนี่ยนะครับในแถวน่านน้ำทะเลแดงเนี่ยนะครับก็มีการข่มขู่นะที่จะโจมตีนะพวกเรือพาณิชย์เรือขนส่งนะที่มีสัญชาตินะครับของอิสราเอลด้วยนะและเป้าหมายรอบนี้ก็พุ่งการโจมตีไปที่เรือนะพิฆาตนะครับของสหรัฐนะครับที่ชื่อว่าคานี่ด้วยนะเพราะฉะนั้นข่าวชิ้นนี้นะครับก็เป็นสัญญาณเตือนให้เห็นนะว่าสงครามระหว่างอิสราเอลฮามาสเนี่ยมันได้ขยายตัวบานปลายออกไปในหลายจุดทีเดียวนะครับมาติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ